สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวัสดีบทเรื่องเล่า คลิปนี้ก็เป็นประวัติของราชามังกรทั้ง 4 ในเรื่องนาจา 2 ที่มีการปรับเปลี่ยนบทบาทเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้ผมขอนำเกร็ดประวัติของราชามังกรทั้ง 4 ในตำนานจีนมาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับ โดยมังกรภาษาจีนกลางเขาจะเรียกว่าหลง สำเนียงแต้จิ๋วจะออกเสียงว่าเล่ง ดังนั้นหลงหวังหรือว่าเล่งอ๋องจึงแปลว่าราชามังกร โดยมีศักดิ์เป็นระดับเทพในความเชื่อจีนโบราณ และได้ส่งอิทธิพลไปอย่างประเทศต่างๆในเอเชียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลี ไทย ไต้หวัน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ทิเบต เป็นต้นนะฮะ โดยจีนโบราณเขาเชื่อว่ามังกรหรือว่าหลงมีอำนาจในการควบคุมสิ่งมีชีวิตในทะเล และลมฝนบนโลกมนุษย์ ดังนั้นในพื้นที่ที่มีภัยพิบัติจากน้ำท่วม ภัยแล้งบ่อยครั้งก็มีการเคารพบูชาเทพเจ้ามังกรมีตั้งแต่ระดับปกครองเจ้าสมุทรประจำทิศไปจนถึงระดับปกครองทะเลสาบแม่น้ำ และมีรูปปั้นของพญาหลงหวังในร่างไฮบริด โดยมีหัวเป็นมังกร ร่างกายเป็นมนุษย์ เวลาที่เกิดภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วมใหญ่เนี่ยชาวบ้านชาวประมงก็จะเชื่อว่าเป็นการลงโทษจากพญาหลงหวัง โดยว่ากันว่าหลงหวังเนี่ยเป็นเทพที่เจ้าระเบียบมาก ต้องรักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และมีความดุร้ายเวลาที่พิโรธและเนื่องจากทางตะวันออกของจีนมักประสบภัยแล้งและน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง ชาวบ้านก็เลยสร้างศาลของพญาหลงหวังเพื่อขอความเมตตา โดยเฉพาะเจ้าสมุทรตงไห่ที่ปกครองทะเลทางทิศตะวันออกโดยตรง บางวัดจะมีเทวรูปของหลงหวังในปางนั่งเป็นพระประธานเพียงหนึ่งองค์ หรือบางที่จะเป็นเทพมังกรทะเลที่ช่วยเหลือพระแม่มาจูหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อเจ้าแม่ทับทิม ในการดูแลสิ่งมีชีวิตในท้องทะเล และเป็นเทพผู้คุ้มครองชาวประมงคนเดินเรือนั่นเองครับ โดยหน้าที่ของพญาหลงหวังมีอยู่ด้วยกัน 3 อย่างหลักๆเลยเนี่ยได้แก่ 1. ควบคุมสายฝนและพายุ และควบคุมสภาพอากาศเพื่อให้พืชผลเติบโตได้ดี 2. ปกป้องสิ่งมีชีวิตในน้ำ โดยในวังใต้สมุทรจะมีเหล่าทหารกุ้ง ทหารปู และเหล่าสิ่งมีชีวิตในน้ำใต้บัญชา 3. ปฏิบัติตามคำสั่งจากสวรรค์ โดยรับบัญชามาจากเง็กเซียนฮ่องเต้เพื่อรักษาสมดุลในโลกมนุษย์ ลักษณะของหลงโดยทั่วไปบรรยายว่า ตาคล้ายกับกระต่าย เขาคล้ายกับกวาง ปากคล้ายกับเสือ จมูกคล้ายกับวัว หนวดคล้ายปลาดุก ลำตัวคล้ายงู เกล็ดคล้ายกับปลาคราฟ ขาคล้ายกับเหยี่ยว อุ้งเล็บคล้ายกับนกอินทรีเริ่มแรกสุดชาวจีนโบราณเชื่อว่ามังกรชายหญิงคู่แรกคือเจ้าแม่นีวากับฟูซีเป็นปฐมบรรพบุรุษของมนุษย์ มังกรได้ถูกจัดให้เป็นสี่สัตว์เทพประจำทิศโดยมีมังกรเขียวหรือชี้หลงแทนธาตุไม้อยู่ทางทิศตะวันออก ในคัมภีร์เต้าฝ่าหุ้ยหยวนเล่มที่1ได้กล่าวถึงสี่ราชามังกรแห่งทะเลทั้งสี่ทิศโดยมีต้นกำเนิดมาจากการบูชาเทพมังกรโบราณและมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพแห่งท้องทะเล อันได้แก่ตงไห่กวางเต๋อหลงหวัง ราชามังกรแห่งคุณธรรมกว้างไกลแห่งทะเลตะวันออก หนานไห่กวางลี่หลงหวัง ราชามังกรแห่งประโยชน์อันกว้างขวางแห่งทะเลใต้ ราชามังกรแห่งความสมบูรณ์แห่งทะเลตะวันตก เป๋ยไห่กวางเจ๋อหลงหวัง ราชามังกรแห่งพรอันหลั่งไหลแห่งทะเลเหนือ ส่วนในคัมภีร์ไท่ซ่างต้งยวนเสินโจ้จิง บทหลงหวังผินได้กล่าวว่า เมื่อแผ่นดินเกิดภัยแล้ง พืชผลไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ประชาชนไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร องค์ปฐมหยวนสื่อเทียนจุนได้ลงมาอย่างโลกมนุษย์ด้วยเมฆห้าสีพร้อมกับเหล่าราชามังกรแห่งสวรรค์เพื่อประกาศสัจธรรมและช่วยเหลือสรรพชีวิตให้รอดพ้นจากความทุกข์มีฝนตกชุ่มฉ่ำเป็นผลจากพระเมตตานอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อเรื่อง5มังกรจักรพรรดิเรียกว่าอูตี้หลงหวังจัดเป็นเทพในศาสนาเต๋าซึ่งเป็นตัวแทนของ5จักรพรรดิแห่งทิศทั้ง5อันได้แก่มังกรเขียวแห่งทิศตะวันออกมังกรแดงแห่งทิศใต้มังกรขาวแห่งทิศตะวันตกมังกรดำแห่งทิศเหนือมังกรเหลืองแห่งศูนย์กลางและยังมีพญามังกรที่สำคัญอีก54องค์และมังกรศักดิ์สิทธิ์62องค์อีกมากมายโดยแนวคิด4ราชามังกรแห่งท้องทะเลเป็นมังกรที่ถูกสร้างขึ้นโดยความเชื่อเต๋าผสมผสานกับความเชื่อท้องถิ่นโบราณส่วน5มังกรแห่ง5จักรพรรดิมาจากการบูชาเทพมังกรทั้ง5ในยุครัฐสงครามเรียกว่ายุคจ้านกัวสือฉีซึ่งได้รับการแต่งตั้งขึ้นโดยราชสำนักจีนและเป็นบรรพบุรุษโดยตรงของ4ราชามังกรแห่งท้องทะเลแล้วจึงมาปรากฏในวรรณกรรมและนิยายต่างๆนั่นเองในช่วงถังเทียนเป่าปีที่10ยุคฮ่องเต้ถังเสียนจงทรงมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการบูชาที่สาบมังกรเพื่อทำพิธีบูชาที่เกี่ยวข้องกับเทพสายฝนและพญาหลงหวังได้พระราชทานบรรดาศักดิ์แก่พญามังกรแห่งมหาสมุทรทั้ง4โดยแต่งตั้งให้ราชามังกรแห่งทะเลใต้เป็นกวางลี่หวังราชามังกรแห่งทะเลตะวันออกเป็นกวางเต๋อหวังราชามังกรแห่งทะเลเหนือเป็นกวางเจอหวังราชามังกรแห่งทะเลตะวันตกเป็นกวางซุ่นหวังโดยมีขุนนางระดับสูงเป็นผู้ถวายราชโองการที่จารึกด้วยอักษรทองมีราชามังกรแห่งทะเลทางทิศตะวันออกเป็นผู้นำน้องๆทั้ง3ควบคุมฝนและเมฆมีที่พำนักอยู่ในวังใต้สมุทรทางทิศตะวันออกคอยเป็นผู้บัญชาสิ่งมีชีวิตใต้น้ำมีบรรดาเหล่าแม่ทัพเต่าทหารกุ้งและทหารปูใต้บัญชาและยังมีความคล้ายกับพญามังกรหรือว่าพญานาคในศาสนาพุทธนั่นคือซัวเจียหลัวหลงหวังหรือว่าท้าวสาครนาคราชเป็นหนึ่งในเทียนหลงปาปู้หรือว่า8เทพอสูรมังกรฟ้าเป็นอมนุษย์ทั้ง8ที่พิทักษ์พระธรรมตามความเชื่อในพุทธศาสนานิกายมหายานโดยคำว่าสาครในภาษาจีนก็คือซัวเจียหลัวมีความหมายว่ามหาสมุทรนะฮะในสมัยจักรพรรดิซ่งไท่จู่ได้มีระเบียบการบูชา5พญามังกรในสมัยราชวงศ์ถังและในปีที่2ของสมัยจักรพรรดิซ่งฮุ่ยจงได้มีกฤษฎีกาให้พระราชทานพระนามกับพญามังกรทั้ง5ดังนี้ว่ามังกรเขียวเป็นกวางเหยียนหวังมังกรแดงเป็นเจียเจ๋อหวังมังกรขาวเป็นอี้จี้หวังมังกรดำเป็นหลิงเจียวหวังและมังกรเหลืองเป็นฝูอิ่งหวัง สวีเต้าผู้รวบรวมหนังสือประวัติศาสตร์การเชิดชูเทพเจ้าในแต่ละยุคได้กล่าวถึงราชามังกรแห่งทะเลทิศตะวันออกว่าเอากวางราชามังกรแห่งทะเลใต้เอาชินราชามังกรแห่งทะเลตะวันตกเอารุ่นราชามังกรแห่งทะเลเหนือเอาซุ่นซึ่งเป็นเซตเดียวกับไซอิ๋วพอดีนอกจากนี้ในสมัยซ่งได้มีการบูชาเทพมังกรแห่งแม่น้ำแควให้เป็นเทพมังกรแห่งการขยายและแบ่งแยกน้ำและสั่งให้ผู้บัญชาการทางน้ำทำการบูชาตามเวลาอีกด้วยส่วนในสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิงปีที่ 17 ในประวัติศาสตร์ของไต้หวันได้มีพระราชกฤษฎีกาในปีที่ 2 ของสมัยจักรพรรดิหยงเจิ้นให้ตั้งชื่อเทพมังกรสี่ทิศดังนี้ว่าทิศตะวันออกเรียกว่าเซียนเหยินทิศใต้เรียกว่าเจ้าหมิงทิศตะวันตกเรียกว่าเจิ้งเหิงทิศเหนือเรียกว่าชงหลี่ส่วนในพระไตรปิฎกศาสนาพุทธนิกายมหายานในจีนเนี่ยเอาคำว่าหลงมาใช้เรียกพญานาคโดยมีการกล่าวถึงพญามังกรทั้ง5ทิศและนาคราชทั้ง8ในสัทธรรมบุญริกสูตรนะฮะโดยพญานาคจัดเป็นราชาแห่งงูส่วนงูในภาษาจีนจะเรียกว่าเฉอโดยซัวเจียหลัวหลงหวังหรือว่าท้าวสาครนาคราชได้มีธิดาองค์หนึ่งเป็นศิษย์ของเจ้าแม่กวนอิมส่วนในตำนานห้องศิลป์หรือว่าศึกเทพประยุทธ์ที่มีเรื่องราวของนาจานั้นชื่อจะเป็นคนละเซตกับไซอิ๋วหรือว่าเอกสารของสุยเต้าโดยพญามังกรแห่งทิศตะวันออกตงไห่หลงหวังจะมีนามว่าเอากวงทิศใต้นามว่าเอาหมิงทิศตะวันตกนามว่าเอาชุนทิศเหนือนามว่าเอาจีส่วนแอนิเมชันเรื่องนาจาเนี่ยจะเอามาใช้ปนกันนะฮะแถมยังเปลี่ยนเพศของเอารุ่นเป็นผู้หญิงอีกด้วยโดยเจ้าสมุทรทิศตะวันออกจะเป็นพี่ใหญ่เพราะว่าธรรมชาติของหลงเนี่ยกลัวไฟซึ่งเอากวงก็เป็นผู้ถือครองไฟนั่นเองครับโดยเรื่องราวในห้องศิลป์นาจาได้สังหารอสูรราตรีหลีเหลียงและเอาปิ่งบุตรชายคนที่3ของเอากวงแถมยังทำร้ายเอากวงหน้าประตูสวรรค์ไม่ให้ถวายฎีกาเอากวงจึงเรียกสามพี่น้องมาถวายฎีกาเง็กเซียนฮ่องเต้ให้มาจับกุมครอบครัวของนาจา นาจาจึงขอสละเลือดเนื้อคืนแม่เฉือนกระดูกคืนพ่อเป็นการไถ่โทษเอากวงเห็นว่านาจาได้แสดงความกตัญญูจึงชื่นชมและตกลงตามนั้นจนในที่สุดนาจาก็ได้สิ้นชีพลงภายหลังก็ได้รับการชุบชีวิตจากบัวเจ็ดสีด้วยฝีมือของไทอีเจิ้นเหยินผู้เป็นอาจารย์กำเนิดใหม่และเก่งกว่าเดิมครับส่วนในคัมภีร์ซานเจียวโซเซินต้าเฉียนเอกสารรวมเรื่องราวของสามศาสนาคือเต๋าพุทธขงจื้อในสมัยหยวนถึงหมิงได้เล่าเรื่องราวอีกแบบว่าเจ้าสมุทรตงไห่มีปัญหากับนาจาเพราะว่านาจาเนี่ยไปอาบน้ำที่ทะเลตะวันออกและเหยียบย่ำวังน้ำแข็งทำให้พญาหลงหวังส่งทหารมาโจมตีผลสุดท้ายมังกรทั้ง9ก็ถูกนาจาสังหารทั้งหมดเลยและเมื่อเอานาจาไม่ลงจึงคิดจะไปฟ้องเง็กเซียนฮ่องเต้แต่นาจารู้ทันทำให้พญาหลงหวังถูกฆ่าตายในที่สุดครับส่วนในเรื่องไซอิ๋วเนี่ยหงอคงได้ลงมาขออาวุธเจ้าสมุทรตงไห่แต่ว่าเลือกเลือกไปเนี่ยก็ไม่ถูกใจสักอย่างเลยเอากว่างจึงพาไปดูเสาทองคำค้ำมหาสมุทรและบอกว่าถ้ายกได้ก็เอาไปเลยปรากฏว่าหงอคงเนี่ยดันยกได้จึงเอาเสาทองคำค้ำมหาสมุทรไปเป็นกระบองสมใจนึกจากนั้นก็ขอชุดเกราะเพิ่มเอากว่างไม่กล้าขัดก็เลยตีกลองเรียกพี่น้องมา เอาซุ่นจึงให้รองเท้าเหยียบเมฆเอารุ่นจึงให้เกราะทองคำเอาชินให้มงกุฎทองคำปีกหงมอบให้กับหงอคงไปพอหงอคงจากไปแล้วทั้ง4ก็เลยไปถวายฎีกาเง็กเซียนฮ่องเต้ต่อในที่นั้นครับต่อมาในช่วงอัญเชิญพระคัมภีร์เนี่ยเจ้าสมุทรทั้ง4ก็ได้มาช่วยหงอคงอยู่หลายครั้งโดยเอากว่างเป็นผู้เตือนสติให้หงอคงไปทำหน้าที่อารักขาพระถังซัมจั๋งในตอนแรกที่งอนกันหรือในตอนที่สู้กับหงไห่เอ๋อลูกของราชาปีศาจกระทิงหงอคงก็ไปขอพญามังกรทั้ง4ช่วยดับไฟสมาธิแต่ว่าฝนจากพญามังกรเนี่ยดับไม่ได้แถมยังลุกไหม้มากกว่าเดิมจากนั้นหงอคงก็โดนควันเข้าที่ตาจนสลบไปพอตือโป๊ยไก่ช่วยกดนวดให้ฟื้นแล้วหงอคงก็ขอบคุณพญาหลงหวังทั้ง4แม้ว่าจะช่วยอะไรไม่ได้นะฮะอีกเคสคือตอนที่ประลองกับสามปีศาจนักพรตที่เมืองเชอฉือได้มีการแข่งเดิมพันแสดงอิทธิฤทธิ์เรียกฝนหงอคงก็แอบไปขอให้พญาหลงหวังช่วยให้ฝนตกลงมาเพื่อให้ชนะเดิมพันโดยหงอคงได้ชี้กระบองขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณให้เกิดฝนตก2ชั่วยามเลยทีเดียวหรือในตอนที่จัดเตรียมยารักษาโรคเจ้าเมืองนครจูจือหงอคงได้ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าสมุทรตงไห่ในการจัดเตรียมยาที่ทำมาจากน้ำรากไร้ต้นเมื่อเจ้าสมุทรจามเสมหะน้ำลายก็กลายเป็นฝนปรอยเป็นหยาดฝนจากสวรรค์ใช้เป็นส่วนผสมในการรักษาโรคนั่นเองหรือในตอนที่เดินทางผ่านเมืองเฟื่องเซียนซึ่งประสบกับภัยแล้งมาหลายปีเพราะว่าเอาอาหารไหว้ฟ้าดินไปให้สุนัขกินหงอคงจึงไปซักถามเจ้าสมุทรตงไห่และรู้ความจริงจากเง็กเซียนฮ่องเต้และเหล่าเซียนจึงกลับมาแนะนำให้เจ้าเมืองทำดีไถ่โทษประกอบในกุศลธรรมจากนั้นไม่นานสวรรค์ก็ส่งบรรดาเทพอัศนีและพญามังกรลงมาโปรยปลายสายฝนให้เมืองกลับมามีฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลเช่นเดิมครับเอาละฮะสำหรับประวัติของสี่ราชามังกรก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวจะนำเกร็ดเทพเจ้าจีนในนาจามาฝากท่านผู้ชมต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย3 step ง่ายๆนะครับ เพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้ และเลือกจำนวนเงิน พร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่า WeCard TrueMoney ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับ จะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับ หรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิใน Super Chat ได้เหมือนกันนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ